พี่น้องบู๊ยครับว่าเบิ่งครับพี่ที่ดอกไงครับ เฮ็ดผึ่งขมดงโอ้ยสามดอกนี่ครับพ่อแกงนะพี่น้อง ป๊าดดอกบางใหญ่งามงามครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีเสาร์วันที่สิบสี่พฤศจิกายนครับบ่าวตัวอีสานลันบ้านเฮามารายงานตัวคือเก่าครับมาพอไปดินครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ของบ่าวโตครับ
ครับ
บ่าวดินเฮาดินอีสานครับ
ครับมื้อนี้ได้กระตาผู้ละหน่วยมาจอบเบิ่งเฮ็ดอีกครับพี่น้องแต่ว่าดินโอ้ยครับว่า
จักสิได้หรือบ่เนาะ
ดินแห้งๆ <laughs> จักสิได้บ่ได้ครับพี่น้องจักว่าสิออกบ่คือสิมานคือมื้อนั้นบ่ครับเดี๋ยวตามไปลุ้นน้ำบาวเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
ครับไปลุ้นนำกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับบ่าวโตกับพ่อแม่ดินครับขอปลาหาเห็ดครับพี่น้อง หลังจากไปล่ำมาครับ ไปล่ำ อยู่ศรีสะเกษมาครับพี่น้องอำเภอพายุบ้านหนองทุ่มครับก็ขอบุญขอบคุณไปทางอีเมครับ ครับอีเม ทัศนาลัยไสกระจางครับให้ความอบอุ่นการต้อนรับลูกหลานทีมงานยศนาพ่อนาคาโอ้ยครับมวนแห้งครับ แนวอยากแนวกินครับบ่อืดบ่อยากครับพี่น้องครับ มามา ตามมาลุ่นน้ำบาวเด้อครับพี่น้องมาที่พ่อเฮ็ดบ่มื้อนี้แต่ว่าก็จักใดบ่ได้ก็อย่าว่าบาวเด้อเดี๋ยวมาจอบเบิ่งครับเพิ่งยังไงดิ
หาเห็ดเผิ่งตับกล้วยอีหลี
ตับควายตับงัวเลย
แม่น
ตับงัวหน่อยบ่คือ
ตับกล้วยหน่อย
เอ็ง
นี่ก็
ตับควายหน่อย
เห็ดหนานี่ดอกน้อยๆจังซี่ก็ถือว่าแซ่บอยู่เด้พี่น้อง
ครับ
แกงแล้วก็ แซ่บคือเก่าแขนมันตั้นครับนี่ โอ้ยเอาดอกก็ยังสดๆอยู่ตัวนี้
สดอยู่แล้ว
นะ
บ่มีอีกพอ
หาเลาะเบิ่ง นี่ครับ
ปลาตัวเจียวนี่ครับ ปลาครับ เห็ดยามนี่เห็ดขาดน้ำเด้อครับพี่น้อง
แม่น
ครับดอกแต่ว่าดอกงามๆดอกแข็งดีครับพี่น้องนะ ครับ แกงเสียเพื่อกันครับ ครับเห็ดมันไข่ครับ
เอาเฮ็ดบ่
ดอกมันงามๆครับพี่น้อง ครับละโอ้ยครับนี่
โอ้ ยเผืองงามคักพี่น้อง
ดอกมันงามโอ้จีก็มีละจีหน่อยๆครับพี่น้อง ปาดครับนะ เห็ดพึ่งไข่อีกดอกนึงครับ ครับนี่พี่น้อง งามปาด เอ้า ขามันไปใส่ครับพี่น้อง โอ้ยงามๆนะ มันจะห้อยยังกินขานี่ ครับ โอ้ผมชอบไอ้ดิน <laughs> บ้านพอเห็ดผึ่งกับกำกำลังสิแล่นไป ไอ้ดินมาพอเห็ดผึ่งตับกล้วยครับ ครับเห็ดช่วงนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ไปเลยเด้อพี่น้องแต่ว่าอันดอกงามงามครับดอกแข็งตัดปัดอยู่แน่ๆเป็นหยังวะนี่ ว้ายวันฝ่าน้ำเห็ด <laughs> เตียต่อ กลับพี่น้อง กลับแวบแวบครับนี่นะ มันจะทางหลังมึง เห็ดผึ่งตับกล้วยครับพี่น้อง ครับบาวตัวก็จะเก็บบนรถดอก ครับนะ ครับดอกงาม อ๋อดอกนี้นะครับพี่น้องเห็ดผึ่งแดง ครับมองเก่าที่บาวตัวครับพวกไอ้ดินพวกบาวโจมาเก็บครับมาหยามมึงครับ ครับพี่น้องครับนี่ นี่ดอกนึงครับ ว้ายนั่นนี่ดินเอาดินี่ นี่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 ก็มีเลย อันนี้ไม่แกงโอ้ยงามแกงแท้แท้ครับพี่น้องนอกมือนั่น
น่าจะไม่เห็น
ครับนี่ครับ มาเก็บตกครับพี่น้อง มาเก็บตกหมองเก่า ครับได้เท่าได้เก่าครับ ไป
พากันมาเล่มครับพี่น้อง
เป็นไข่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เอ๊ะครับเอียงมากินขามันอีกแล้ว นี่ครับดอกหนึ่งโอ้ยครับละ ยังบ่งมาแล้วครับ ครับแกงเสียเสียเด้อครับอีแม่บ่ว่าเฮ็ดแกงบ่ได้เด้อครับ ยำกรุบกรุบครับ ครับดอกนึงครับ ก็เห็นเรื่อยๆครับมันบ่หนาทอ เมื่อนั้นครับพี่น้อง นี่ดอกนึงครับพี่น้อง กุนดอกนึง นาน ครับ เห็ดหลงฤดู บางบ้านมันก็เอิ้นไปเห็ดน้ำหมอกครับพี่น้อง น้ำหมอกซุ่มแล้วเพิ่นที่เกิด นี่ครับ หาไปหามากก็ติดแกงอยู่ไปนะครับนี่เนาะ ปาดครับนะทองดอกงามเลย ครับบางคนเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังบ่าวโตกินได้บ่ครับครับเฮ็ดที่บ่าวโตเก็บนี่คือ บ่าวโตกินเบิดทุเฮ็ดแหละครับพี่น้องมันเฮ็ดพี่เบียร์เด้อครับมีพี่เบียร์บ่าวโตบ่ <laughs> บ่เอาแล้วครับ มื้อนี้เป็นมื้อเก็บตกครับมื้อเก็บตก ครับที่เหลืออุ้ยขาพี่น้องนะ อุ้ยขาอวบๆเลยครับ
จะแกง
เฮ็ดผึ่งตับกล้วยครับพี่น้อง ตับ
ผู้คนอมน้ำครับ
คุณละอุ้ยดอกงามๆแข็งๆครับดอกหนึงอยู่ทั้งคุณครับ ครับนี่ครับงามครับนี่ดอกหนึง ดอกสวยๆเลยแข็งๆเปกเลยครับ เฮ็ดยามนี่บ่ต้องห่วงเรื่องความงามความแข็ง พึ่งไข่ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง <coughs> คุณละอุ้ยครับยังงามๆอยู่เด้อครับ ชาร์จครับ ครับเอียงพี่น้องเพอเวอร์เกิบครับ ป๊าดครับเป็นก่อนละ ครับดอกมันยังแข็งๆเด้อครับนี่นะแข็งๆยังแข็งๆเลย ครับ ครับ ครับเอาไปนำครับ ครับกับพ่อเรียกครับพี่น้อง นั่นละ ครับพี่มันไข่ดอกนึง ครับไม่ดีอยู่ ครับ ครับพี่น้องไอ้ดินเห็นอุ้ยมาดอกงามเลยครับ
เอาเห็ดเผิ่งตับกล้วยตัวนี้
กับกล้วยงามครับเนาะ
อืมแข็งแข็งพี่น้อง บุญนะ
ปาดครับละ
บ่ต้องตัดหยากดอก
เห็ดผึ่งไข่งามงามเนาะ
เผิ่งเพิ่นงามงามเนาะ
โอ้ยครับงามครับมีแต่ดอกใหญ่ครับวันนี้
นี่ครับพี่น้อง
สงสัยสิได้แกงเที่ยงอยู่ป่ะจ๊ะเป็นผึ่งตับกล้วยดอกงามงามครับพี่น้องแข็งเป๊กเลยครับล่ะคุณราคามันอุ้ยครับ เอ็ดผึ่งขมดงครับพี่น้องก็มาดอกงามเลย แข็งเป๊กครับดอกงามงาม ครับ เอ็ดผึ่งขมดงครับล่ะบุกหลายดอกนะพี่น้องนะ พี่พี่พี่คือแม่นครับปาดครับออกเป็นหมูครับ ครับนี่ก็แม่นครับ พูนครับพี่น้องปาดครับมาเด้อมาเด้อมาเก็บเป็นหมูบ่าวครับ นี่ก็แม่นแล้วครับโอ้ยครับ หมูบักใหญ่นะครับหมูนี่ ดอกใหญ่ๆงามครับพี่น้อง ครับแซ่บแซ่บเด้อครับพี่น้องก่อยครับ ก่อยแซ่บแซ่บครับคุณละ อุ้ยงามเลย โอ้ยขาขาดขาออกครับ ครับพี่น้อง ครับนี่ครับนี่ครับพี่น้องนะคุณดูครับดอกนี้มันใหญ่ครับคุณละ งามงามครับคุณ ครับก้อยเทียบเสียได้ครับต้มขมออกกำลังครับพี่น้องคุณละ ครับพี่น้อง ดอกมันใหญ่ครับพี่น้องอุ้ยครับ ต้มก้อยแซ่บก็เฮ็ดผึ่งยูค่าได้ครับพี่น้องนี่ ไปดิน ครับ
ดินไม่มีหรอกเนาะ
บ่ครับคุณละ ครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ ครับพี่ละเอาตัวสีเก็บเอาหล่นดอก นี่ ครับนะ เก็บเอาหล่นด้วยครับนี่ อุ้ยสองครับ พี่น้องนี่ครับพี่ งามงาม ปาด ไปครับเห็ดพึ่งขงโดขมโดงครับพี่น้องนะพี่ พี่ครับพี่ดอกนึงผมใหญ่เพิ่งเซิงครับเอามาครับบ่าวสีบัวปาดนะครับพี่น้องให้พี่น้องครับเก็บจากที่ เก็บจากที่คอยน้องมึงเลย ครับดินมันบ่ค่อยหลายนะครับยามนี้ ครับนี่ครับปาดดอกงาม โอ้ยครับขาเป็นกระขาดครับ ครับ ครับครับ เพิ่งเซิงเพิ่งเซิงครับ ป๊าดดอกเป็นหมูครับพี่น้องโอ้ยครับเทาก็มีครับ ท่านนะ ว้ายที่ใดครับ ครับเทา เทาก็ไม่เอาให้เพิ่นเพิ่นไม่เสียครับ นี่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  ครับดอกมันใหญ่เพิ่งเครื่องครับพี่น้อง ดอกงามงามละ นี่ครับ พี่น้องบ้าว ถ้ามียังกัดขายเหรอล่ะ ครับ นี่ครับ ที่เทาแล้วว่าเทาแล้วครับแต่ว่าเอาได้ครับเห็ดหนานี่หมดเปลือยครับพี่น้อง ครับครับดอกนึงครับ เห็ดพึ่งไข่ครับดอกสวยๆครับนี่ไงพี่น้อง ครับล่ะอุ้ย งามๆเลยเพิ่งมันงามๆนี่ล่ะพี่น้องบุ้ยครับว่าเบิ่งครับพี่ที่ดอกไงครับ เห็ดผึ่งขมดงโอ้ยสามดอกนี่ครับพ่อแกงครับพี่น้อง ป๊าดดอกบางใหญ่งามงามครับ
ปาด
โอ้ยดีล่ะ
อุ้ยเฮ็ดผงขมดงพี่น้อง
ป๊าด
มาดอกใหญ่คักแท้
ดอกงามงาม
พูดนะ
พูด
เปิด
โอ้ย
คุณดอกนึงครับ บานเพอเวอร์เว
ป๊าด้สามดอกนี่มันทีก่อยมันทีกินหมดอยู่
ย ต้มก้อยเด็ดไว้บักใหญ่พุ่นละครับพี่น้องครับ เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ครับผม
ครับพี่น้องครับบางโตก็ไปดินกำลังถืออวยไปหารถครับพี่น้อง หาทางอวยหาทางเมื่อแหละครับ ครับ ถือว่าพ่อได้อยากได้กินนี่ครับมื้อนี้ ครับพี่น้องบ่าวครับผลงานของบ่าวโตกับไอดินครับพี่น้องประจำวันที่ สิบสี่พฤศจิกายนครับถือว่าได้ครับโอ้ครับได้พอได้แกงแกงใหญ่หนึ่งเด้อครับถือว่ามาบ่เสียเที่ยวครับพุ่นตาบ่าวโตก็ดีครับ เฮ็ดก็มีแต่ดอกงามๆครับเฮ็ดผึ่งขมโดงเนี่ยครับ เฮ็ดร่วมครับเฮ็ดผึ่ง ไข่เนี่ยครับ เฮ็ดผึ่งแดงเนี่ยก็ได้ครับบ่หลายทอ เที่ยวนั้นครับพี่น้องถือว่ามาเก็บตัวก็ถือว่าหุ้ยเก็บตัวกับมันครับแกงใหญ่หนึ่งกินบ่เบิดนะครับพี่น้องพุ่นละ แต่ละคนครับครับสิได้กลับแล้วครับ ครับบาโตสีเดครับเราพี่น้องครับถือว่าหลายๆเตี๋ยวอยู่ครับเฮ็ดย่ำนี่ครับเฮ็ดย่ำแดงได้บ่หน่อยครับพี่น้องประมาณนี้ละ
เห็ดปลายฝนต้นหนาวครับดินไงกุ๊บขีบเป็นยังเกินให้ได้อยากได้กินอยู่เนาะ
ครับ เพอเพอได้ไล่เพอเพอได้ไล่ก็หนาฝนนั่นแหละ
แม่นครับ
ครับบาโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยเมียครับเอื้อไอไส้ยิ่งทุกผู้ทุกคนครับทั้งเจ้าภาพครับทางศรีสะเกษครับอำเภอพายุบันยังก่อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาน้องทุ่มนะครับตำบลพายุอำเภอพายุศรีสะเกษครับ
บ้านน้องทุ่มครับครับ ครับขอบคุณหลายๆครับอีเมครับ
ครับ
ครับพี่เมียแม่คู่ครับทัศนาไล่ไสกระจางครับดี ครับให้ลูกหลานครับครับมีแต่ความอบอุ่นครับเอาลูกเอาหลานครับทีมงานยธนาวันนาค่าครับเหตุการแสดงครับ
พร้อมพี่น้องเพิ่นเนาะ พ่อใหญ่บ้านเพิ่นก็อบอุ่นดีครับ
ครับตามงบพี่น้องครับมักแนวใดจัดให้ได้เต็มที่ครับงบน้อยก็เต็มที่คือเก่างบใหญ่ก็เต็มที่คือเก่าครับ
ครับผม
ครับ สนใจก็โทรมาเบอร์โทรของไอ้ดินเลยครับเบอร์เบอร์ยังครับไอ้ดิน
ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก สอง หก หนึ่ง สี่ สองครับ
ครับติด
หรือขับไปเบิ่งทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับหมอลำยศธนาพรนาคาครับ
ครับผมครับ
ลูกหลานเอาลงไว้ใน เฟซบุ๊ก ด้วยพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้องมีการมีงานเรียกใส่เรียกเอินเลยครับ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆสุขุทุกคนครับ
สวัสดีครับ